สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมครูเบิร์ตนะครับนายทันพิสิทธิ์แตงทองแท้นะครับวันนี้ครูเบิร์ตจะมาติวนะครับข้อสอบรถเพื่อการขนส่งชนิดที่3นะครับหรือรถลากจูงนะครับ พร้อมเฉลยคำตอบนะครับในข้อสอบเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะทำข้อสอบกันทั้งหมด30ข้อ นะครับต้องให้ได้คะแนนนะครับมากกว่า 75% ขึ้นไปถือว่าผ่าน นะครับหรือให้ได้คะแนน23ข้อนะครับถือว่าผ่านนะครับพร้อมกันยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ เชิญชมเลยครับ มาดูข้อสอบข้อแรกนะครับการขับรถลากจูงนะครับรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับในระยะทางไกลผู้ขับรถควรหลีกเลี่ยงข้อใดนะครับมาดูข้อที่1นะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางที่คดเคี้ยวและแคบ อันนี้ก็ต้องควรหลีกเลี่ยงนะข้อที่2นะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ผ่านชุมชนหนาแน่นนะครับหรือที่มีจราจรพลุกพล่านนะครับข้อนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับข้อที่3หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและยาเสพติด ข้อนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงครับ ข้อที่4ถูกทุกข้อนะครับ1 2 3ควรหลีกเลี่ยงทั้งหมดนะครับเราก็เลยต้องตอบข้อที่4นะครับถูกทุกข้อ นะครับ ไปเลย ข้อที่2นะครับในการขับรถลากจูงรถพ่วงนะครับถอยหลังนะครับเพื่อเลี้ยวนะครับ ถ้าไม่ ถอดสลักล็อกจานหมุนนะครับออกจะมีผลเสียต่ออุปกรณ์ของรถอย่างไรนะครับ ข้อที่1นะครับยางล้อหน้าจะสึกหรอมากนะครับ ข้อที่2ช่วยยืดอายุการทำงานของ ตะขอลากใช่ไหมครับ3ถูกทุกข้อ ข้อที่4ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ ข้อนี้ตอบข้อ1นะครับยางล้อหน้าจะสึกหรอมากนะครับข้อต่อไปเลย ข้อที่3นะครับการหยุดรถ ลากจูงนะครับ รถพ่วงรถกึ่งพ่วงนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยควรปฏิบัติอย่างไรนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยนะข้อที่1นะครับใช้เบรกมือในการหยุดรถอันนี้ไม่ควรแน่นะครับข้อที่2ข้ามไปได้เลยครับข้อไม่มีข้อใดถูกเนาะเก็บไว้ก่อนนะครับข้อที่3ใช้เบรกไอเสียนะครับในการชะลอความเร็วของรถนะครับ เพื่อและก็เปลี่ยนเกียร์มาอยู่ในเกียร์ที่ระดับที่ต่ำกว่านะครับข้อนี้เก็บไว้ในใจนะครับข้อที่4ใช้เกียร์ว่างเพื่อให้รถไหลและหยุดรถเองย้ำหยุดรถเองนะในที่สุดนะครับข้อนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับข้อนี้นะครับตอบข้อที่3นะครับใช้เบรกไอเสียในการชะลอรถนะครับชะลอความเร็วของรถนะครับและก็เปลี่ยนเกียร์ในให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปครับในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับผู้ขับรถไม่ควรปฏิบัติตามข้อใดไม่ควรปฏิบัตินะครับข้อที่1 ขับรถนะครับชิดไหล่ทางนะครับมากเกินไปในขณะที่ฝนตกหรือไหล่ทางนุ่มนะครับ ข้อที่ 2 ไม่ควรปฏิบัติทุกข้อเก็บไว้ก่อนนะครับข้อที่ 3 ห้ามล้อทันทีทันใดโดยไม่จำเป็นนะครับข้อที่ 4 การหักเลี้ยววงแคบนะครับข้อใดไม่ควรปฏิบัตินะครับข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 ไม่ควรปฏิบัติทั้งหมดนะครับเราจะตอบข้อ 2 ไม่ควรปฏิบัติทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปเลย การออกรถควรปฏิบัติอย่างไรนะครับการออกรถควรปฏิบัติอย่างไรข้อที่ 1 เคลื่อนรถออกด้วยเกียร์ต่ำให้เหมาะสม และด้วยความระมัดระวังนะครับข้อที่ 2 ออกรถโดยไม่ต้องสังเกตพื้นที่บริเวณรอบข้างนะครับข้อที่ 3 ให้เคลื่อนรถออกอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 4 ใช้เกียร์สูงนะครับโจทย์ถามว่าการออกรถควรปฏิบัติอย่างไรครับก็เลยต้องตอบข้อที่ 1 เลยครับ ข้อต่อไปเลย โอเค ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับ รถบรรทุกน้ำหนักนะครับของรถลากจูงรถพ่วงรถกึ่งพ่วงนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเนาะเกี่ยวกับ การบรรทุกน้ำหนักนะของรถลากจูงรถพ่วงรถกึ่งพ่วงนะครับข้อที่ 1 รถที่ติดตั้งถังนะครับและต้องติดตั้งในตำแหน่งที่สามารถกระจายน้ำหนักบรรทุกลงพื้นลงเพลานะครับ ของรถอย่าง เหมาะสมข้อที่ 2 ถูกทุกข้อนะครับเก็บไว้ในใจเลยนะครับข้อที่ 3 ใช้ของที่มีน้ำหนักมากอยู่ด้านล่างนะครับ ข้อที่ 4 น้ำหนักสูงสุดไม่ควรเกินกำหนด ข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับทั้งหมดเลยทั้ง 1 3 4นะครับถูกต้องทั้งหมดครับเราก็ต้องตอบข้อที่2นะครับถูกทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปครับเมื่อมีการเบรกอย่างรุนแรงขณะเข้าโค้งแล้ว ล้อตัว รถกึ่งพ่วงหยุดหมุนนะครับหรือล็อกนะครับจะมีผลอย่างไรนะครับล้อของตัวรถกึ่งพ่วงหยุดหมุนนะครับจะมีผลอย่างไรนะครับข้อที่ 1 ไม่มีข้อใดถูกครับข้อที่ 2ทำให้เกิดการแหกโค้งหรือลื่นถลายออกนอกโค้งได้นะครับ ข้อที่ 3ทำให้รถลากจูงนะครับหักพับ นะครับคล้ายมีดพับนะครับข้อที่ 4ทำให้ตัวรถนะครับกึ่งพ่วงนะครับเหวี่ยงออกนอกโค้ง นะครับทำให้รถตัวรถกึ่งพ่วงนะครับเหวี่ยงออกนอกโค้งนะครับล้อล็อกไปแล้วนะครับข้อนี้จะตอบข้อที่ 4นะครับ ทำให้ตัวรถพ่วงเหวี่ยงออกนอกโค้งนะครับ ต่อไปครับ การขับรถขึ้นทางลาดชันนะครับควรปฏิบัติอย่างไรนะครับข้อที่ 1 เก็บไว้เลยถูกทุกข้อเก็บไว้ในใจเลยนะครับข้อที่2นะครับ ควรผ่อนคันเร่งเล็กน้อยเมื่อเกือบถึงจุดนะครับสูงสุดของเนินลาดชันเพื่ออาศัยแรงเฉื่อยของรถนะครับนำไปเคลื่อนผ่านจุดสูงสุดของเนินไปนะครับข้อที่ 3 ใช้เกียร์ต่ำและเคลื่อนรถ อย่างช้าๆข้อที่ 4 ใช้ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับให้สัมพันธ์กับตำแหน่งเกียร์ โอ้ข้อนี้ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ถูกทั้งหมดเลยนะครับเราก็ต้องตอบข้อที่1นะครับถูกทุกข้อ ข้อต่อไปเลย ในการเลี้ยวรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับควรปฏิบัติยังไงในการเลี้ยวรถนะข้อที่ 1 ไม่มีข้อใดถูกเก็บไว้ก่อนนะครับข้อที่ 2 ให้เลี้ยวมุมแคบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่น่า ครับข้อที่ 3 ลดความเร็วของรถ และลดระดับเกียร์ลงตามความเหมาะสม นะครับ ข้อที่ 4 ใช้เกียร์ว่างเพื่อให้รถไหลไปเองโจทย์ถามว่า ควรปฏิบัติอย่างไรถ้าควรปฏิบัตินะครับก็จะเหลืออยู่ข้อเดียวเลยก็คือ ข้อที่ 3นะครับ กดตอบข้อ 3กดถัดไปเลย ต่อไปครับ การต่อรถกึ่งพ่วงควรปฏิบัติอย่างไรการต่อรถกึ่งพ่วงนะ ข้อที่ 1 เคลื่อนรถลากจูงให้ตรงกับรถกึ่งพ่วงข้อนี้ก็ถูกนะครับข้อที่ 2ทำการต่อสายลมเบรกสายไฟฟ้านะครับและตรวจสอบการล็อกของสลักคิงพินและสลักปากนกแก้วข้อนี้ก็ถูกนะครับข้อ 3 ถอยรถลากจูงนะครับเข้าหารถกึ่งพ่วงอย่างช้าๆเพื่อให้สลักคิงพินและสลักปากนกแก้วล็อกกันเองข้อนี้ก็ถูกนะครับนี้ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4นะครับถูกทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปนะครับในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับแซง เพื่อขึ้นไปด้านหน้ารถคันอื่นครับจะต้องทำตามข้อใด นะครับจะต้องทำตามข้อใดนะ ข้อที่1นะครับเมื่อเวลาที่มีหมอกลงจัดหรือฝนตกหนักนะครับทำการแซงนะ เราควรไหมไม่น่าควรนะครับข้อที่2เมื่อเห็นว่าเหมาะสมและปลอดภัยจริงๆโดยระยะห่างจากรถที่สวนทางมาต้องไกลพอที่จะไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับข้อที่2นี้เก็บไว้ในใจได้เลยนะครับข้อที่3เมื่อมีความรู้สึกง่วงนอนเพื่อให้รู้สึกตื่นตัวง่วงนอนปุ๊บแซงข้างหน้าปุ๊บตื่นตัวเลยนะครับข้อนี้ไม่น่าใช่ข้อที่4เมื่อรถที่วิ่งนะครับอยู่ข้างหน้าเราวิ่งด้วยความเร็วสูงผมมีแข่งกันแน่เลยจะแซงเขานะครับทีนี้ข้อนี้เลยต้องตอบข้อที่อะไรเลยข้อที่2นะครับถูกที่สุด โอเคครับข้อต่อไปครับ รูปภาพนี้เป็นลักษณะรถนะครับ การใช้งานตามข้อใดนะครับเห็นดูรูปนะมันจะเป็นรูปรถ10 ล้อนะครับ1คันพ่วง ครับตัวลูกนะครับตัวที่เรียกว่าแม่ลูกนะที่เราเรียกกันนะครับแต่เราเรียกกันว่าแม่ลูกกันมาตลอดนะครับรถพ่วงรถพ่วงตลอดจริงๆแล้วเขาชื่ออะไรนะครับมาดูเลยข้อที่1นะครับรถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล ข้อนี้ไม่ใช่นะครับข้อที่2รถลากจูง รถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อที่3รถลากจูงรถพ่วงใช้ขนส่งสัตว์และสิ่งของอันนี้มีความเป็นไปได้เก็บไว้ในใจก่อนนะครับมาดูข้อ4ก่อนข้อ4รถลากจูงรถกึ่งพ่วงใช้ขนส่งผู้โดยสารขนส่งผู้โดยสารได้ไหมไม่ได้นะครับอันนี้เลยเหลือข้อเดียวที่เราเก็บไว้ในใจคือข้อไหนข้อ3นะครับรถลากจูงรถพ่วงใช้ขนส่งสัตว์และสิ่งของนะครับข้อต่อไปเลย ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับน้ำหนักรวมน้ำหนักบรรทุกของรถกึ่งพ่วงของรถกึ่งพ่วงนะครับข้อที่1ไม่มีข้อใดถูกเก็บไว้ก่อนข้อที่2น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมดจะลงเพลาของรถลากจูงเอง เก็บไว้ก่อนนะครับ น้ำหนักข้อ3นะน้ำหนักรวม น้ำหนักบรรทุกนะครับทั้งหมดจะลงที่ล้อของรถกึ่งพ่วง เก็บไว้ก่อนนะครับ ข้อที่4น้ำหนักรวมน้ำหนักบรรทุกนะครับบางส่วนจะเฉลี่ยลงเพลาของรถ คันลากจูง ครับข้อนี้นะครับคำถามรถกึ่งพ่วงคือหางนะครับหางถ้าเรา ต่อกับรถลากจูงหางเขาจะไปพาดอยู่บนรถนะครับพาดอยู่ข้างบนรถนะครับ ลากจูงครับถ้าเราบรรทุกของ ลงที่รถกึ่งพ่วงแล้วครับน้ำหนักจะเฉลี่ยลงที่เพลาของ รถลากจูงด้วยนะครับข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อไหนข้อ4ครับเฉลี่ยลงเพลาของรถลากจูงด้วยนะครับ โอเคข้อต่อไปครับ การขับรถลากจูงรถพ่วงและรถกึ่งพ่วงนั้น ผู้ขับรถจะต้องรู้สิ่งไหนบ้าง มาดูข้อแรกครับน้ำหนักที่บรรทุกควรรู้ไหมควรนะครับข้อที่2ขีดความสามารถของระบบห้ามล้อของรถควรไหมยิ่งควรเลยทีนี้นะครับข้อที่3สมรรถนะของรถอันนี้ก็ต้องรู้นะครับ ข้อ4ถูกทุกข้อทีนี้รู้เลยครับข้อนี้ต้องตอบข้อ4นะครับถูกทุกข้อ ต่อไปครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อห้ามนะครับข้อใดไม่ใช่ข้อห้ามนะครับในการปฏิบัติสำหรับผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อห้ามนะครับข้อที่1ขับรถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ข้อที่2นะครับเหยียบคลัตช์หรือใช้เกียร์ว่างในขณะขับรถลงทางลาดชัน ข้อนี้นะครับต่อไปก่อนข้อที่3นะครับนำรถที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับสำหรับล็อกตู้สินค้ามาใช้ขนส่ง นะครับตู้บรรทุกสินค้าอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ข้อ4ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อห้ามนะครับ ขับรถด้วยความเร็วข้อ 1 ขับรถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด นะครับข้อที่ 4 ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับ ข้อนี้เลยต้องตอบข้อ 4 นะครับเราต้องไม่ใช่ข้อห้ามด้วยแล้วก็ขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด ข้อต่อไปครับการปลดรถกึ่งพ่วงออกจากรถลากจูงควรทำในกรณีใดครับข้อที่ 1 ขณะทำการบรรทุกแต่สิ่งของอยู่ด้านท้ายของรถกึ่งพ่วง ข้อที่ 2 ขณะที่รถยังมีการเคลื่อนที่อยู่รถขับอยู่ถอดหางออกเลย เทปแล้วงานนี้นะครับข้อที่ 3 ขณะบรรทุกสิ่งของอยู่เต็มบนรถ ข้อที่ 4 ปลดในขณะที่ไม่มีสิ่งของบรรทุกอยู่บนรถครับข้อนี้ง่ายมากคือตอบข้อ 4 เลยครับ ไปเลย ก่อนนำรถลากจูงรถพ่วงนะครับหรือรถกึ่งพ่วงออกมาใช้งาน ผู้ขับรถจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ก่อนขับรถมาใช้งานผู้ขับรถจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างข้อที่ 1 ตรวจสอบความดันลมของยางให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนด เก็บไว้ในใจข้อนี้ ข้อที่ 2 ตรวจสอบระบบไฟให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ข้อนี้ก็เก็บไว้ในใจนะครับข้ามข้อ 3 ไปเลยนะถูกทุกข้อนะครับข้อที่ 4 ตรวจสอบนะครับหัวต่อสายลงเบรกให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 เป็นคำตอบที่ควรตรวจสอบทั้งหมดนะครับทีนี้เราก็เลยต้องตอบข้อไหนข้อที่ 3 นะครับคุมทั้งหมดเลยถูกทุกข้อ ต่อไปเลย ข้อใดถูกต้องในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงถอยหลังข้อใดการถูกต้องนะครับในการถอยหลังนะครับข้อที่ 1 ควรถอยอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวัง และให้สัญญาณในการถอยหลังทุกครั้งเก็บไว้ในใจนะครับ ข้อที่ 2 บริเวณที่ถอยหลังต้องไม่มีสิ่งของสิ่งกีดขวางครับหรือยานพาหนะคันอื่นจอดอยู่ข้อ 2 ก็เก็บไว้ในใจนะครับ ข้อที่ 4 การถอยหลังครับในที่คับขันจำเป็นจะต้องมีผู้คอยดูท้ายรถให้ ข้อนี้ก็ถูกเหมือนกันทีนี้ข้อ 3 ถูกทุกข้อใช่ไหมข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 นะครับจะเป็นคำตอบที่ถูกทั้งหมดนะครับที่ถูกต้องเลยเราก็ต้องตอบข้อไหนข้อ 3 นะครับถูกทุกข้อนะครับ ข้อต่อไปนะครับรถพ่วงนะครับหมายถึงรถตามข้อใดนะครับ ข้อที่ 1 รถที่มีลักษณะของรถไม่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเอง นะครับข้อที่ 2 รถกระบะบรรทุกส่วนบุคคล ข้อที่ 3 รถที่ใช้ลากจูงรถอื่น ข้อที่ 4 รถที่เคลื่อนที่โดยใช้รถอื่นลากจูง ข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับรถที่เคลื่อนที่โดยใช้รถคันอื่นลากจูงนะครับเป็นความหมายของรถพ่วงนะครับ ข้อต่อไป เมื่อผู้ขับรถได้ตรวจสอบรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงก่อนนำไปใช้งานแล้วพบว่ามีอุปกรณ์ใดชำรุดครับหรือผิดปกติ ผู้ขับรถควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ ข้อที่ 1 ห้ามนำรถออกไปใช้งานเป็นอันขาด และแจ้งให้เจ้าของรถนะครับหรือผู้ดูแลนะครับรับผิดชอบทราบเพื่อซ่อมแซม ข้อนี้เก็บไว้ในใจนะมีสิทธิ์ถูกนะครับข้อที่ 2ไม่ต้องดำเนินการใดๆรถไว้ให้ครบกำหนดการเช็คระยะประจำ แล้วค่อยซ่อมแซมไปพร้อมกันอันนี้ไม่ควรเลยนะครับ ข้อที่ 3ซ่อมแซมเองเท่าที่ทำได้ ถ้าสมมติว่ายางแตกล้อระเบิดนี่ ต้องคนขับต้องลงไปซ่อมเองไหมนะครับ ข้อที่ 4นำรถออกไปส่งสินค้าในวันนั้นให้เสร็จก่อนจึงกลับมาซ่อมแซมข้อนี้เป็นข้อห้ามอย่างยิ่งเลยถ้าออกไปแล้วเกิดเหตุขึ้นมาล้อหลุดไปกระเด็นโดนใครนะครับ มันจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมาอีก ข้อนี้เลยต้องตอบข้อที่ 1นะครับห้ามนำรถออกไปใช้งานนะครับโดยเด็ดขาดนะ ข้อต่อไปครับนะการออกรถทุกครั้งควรปฏิบัติอย่างไร การออกรถทุกครั้งนะควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ ข้อที่ 1นะครับ ใช้เกียร์สูง ข้อนี้ไม่ควรนะครับข้อที่ 2ไม่มีข้อใดถูกเก็บไว้ในใจก่อนข้อนี้นะครับข้อที่ 3ใช้เกียร์ต่ำและเคลื่อนรถออกอย่างช้าๆข้อนี้เก็บไว้ในใจข้อหนึ่งข้อ 4เร่งเครื่องออกอย่างรวดเร็ว ข้อนี้ปัดตกไปเลยนะครับ การออกรถนะครับที่ถูกต้องนะควรใช้เกียร์ต่ำนะครับและเคลื่อนรถออกอย่างช้าๆนะครับข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อที่ 3นะครับ โอเคข้อต่อไปครับ หากจำเป็นจะต้องปลดรถกึ่งพ่วงนะครับออกจากรถลากจูง ในกรณีที่มีน้ำหนักบรรทุกอยู่บนรถกึ่งพ่วงนะครับไม่ควรปฏิบัติอย่างไร นะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องปลดถ้ามีสินค้าอยู่บนรถจำเป็นต้องปลดนะครับ เราไม่ควรปฏิบัติอย่างไรนะครับข้อที่ 1ต้องหาพื้นที่นะครับซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักนะครับของตัวรถนะครับรวมทั้งน้ำหนักของบรรทุกได้อย่างมั่นคง มีความเป็นไปได้นะครับข้อที่2ถูกทุกข้อเก็บไว้ก่อนนะครับข้อที่ 3ตั้งเท้าค้ำยันนะครับแล้วเคลื่อนรถลากจูงออกอย่างรวดเร็วอันนี้เก็บไว้ในใจเลยครับข้อนี้ ข้อที่ 4ต้องหมุนเท้าค้ำยันนะครับขึ้นตั้งรับนะครับโดยเพื่อขึ้นไปนะครับเพื่อลดแรงกด นะครับกับจานหมุนข้อนี้ก็ถูกนะครับตัวถามว่าไม่ควรใช่ไหมถ้าไม่ควรก็จะเหลือข้อเดียวเลยคือข้อ 3นะครับตั้งเท้าค้ำยันนะครับแล้วเคลื่อนรถลากจูงออกอย่างรวดเร็วนะครับข้อนี้เป็นข้อห้ามเลยนะครับ ต่อไปครับ รูปภาพนี้เป็นลักษณะของรถตามข้อใดครับที่เราเรียกกันลูกลูกรถพ่วงลูกรถพ่วงนะครับข้อที่1รถกึ่งพ่วงนะครับข้อที่2รถพ่วง3รถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาวข้อ4รถลากจูงข้อนี้ตอบเลยก็คือรถพ่วงนะครับ ข้อต่อไปนะครับในการขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับผู้ขับรถควรปฏิบัติตามข้อใดอันนี้คือควรปฏิบัตินะครับข้อที่1ขับรถชิดไหล่ทางมากๆนะครับเมื่อ เกิดฝนตกนะครับหรือไหล่ทางนุ่มๆนะครับ ข้อที่2หักเลี้ยววงแคบ ข้อนี้ก็ไม่ควรนะครับข้อที่3ห้ามล้อทันทีทันใดโดยไม่จำเป็น ข้อนี้ก็เป็นข้อห้ามนะครับข้อที่4ตรวจสภาพรถก่อนใช้งานทุกครั้งโจทย์ถามว่า ผู้ขับรถควรปฏิบัติถ้าควรปฏิบัติก็จะเหลือข้อไหนครับข้อ4ครับข้อเดียวเลยตรวจสอบสภาพรถทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ ข้อต่อไปนะครับ รถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงนะครับวิ่งช้ากว่ารถยนต์อื่นๆดังนั้น ผู้ขับรถควรปฏิบัติอย่างไร ข้อที่1ให้โอกาสรถคันอื่นแซงขึ้นข้างหน้าไปก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจนะครับข้อที่2ขับรถด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นเมื่อรู้สึกง่วงนอน โอเคนะครับปัดตกได้เลยนะข้อนี้นะครับข้อที่3ขับรถชิดด้านขวาของทางเดินรถเพื่อป้องกันการตกไหลทาง เราเป็นรถใหญ่นะครับเราจะขับรถชิดทางด้านขวาไม่ได้นะครับ ข้อนี้ก็ปัดตกไปเลยนะครับข้อที่4ขับรถแซงรถยนต์คันอื่นเมื่อรู้สึกง่วงนอน ถ้ารู้สึกง่วงนะครับก็จอดพักนะครับข้อนี้เลยเหลือข้อเดียวเลยที่ต้องตอบคือควรปฏิบัติคือข้อที่1นะครับให้โอกาสรถคันอื่นแซงขึ้นไปข้างหน้าก่อนนะครับข้อต่อไป การต่อรถพ่วงนะครับไม่ควรปฏิบัติอย่างไรนะครับการต่อรถพ่วงนะไม่ควรปฏิบัติอย่างไร ข้อที่1ถอยรถลากจูงนะครับเข้าหารถกึ่งพ่วง นะครับ อย่างช้าๆเพื่อให้สลักคิงพินและสลักปากนกแก้วล็อกกัน อันนี้ก็ควรนะครับ 2ทำการต่อสายลมเบรกสายไฟฟ้านะครับและตรวจสอบการล็อกของสลักคิงพินและสลักปากนกแก้วข้อนี้ก็ถูกนะครับข้อที่3ต่อรถกึ่งพ่วงโดยถอยหลังกระแทกอย่างแรง ข้อนี้เก็บไว้ในใจนะครับมาดูข้อ4ก่อนดีกว่านะครับข้อที่3เคลื่อนรถลากจูงให้ตรงกับรถกึ่งพ่วงข้อนี้ก็ถูกนะครับนี้เหลือข้อเดียวเลยที่เมื่อกี้เราเก็บไว้ก็คือข้อที่3นะครับการต่อรถกึ่งพ่วงโดยกระแทกอย่างแรงโดยถอยหลังกระแทกอย่างแรงครับข้อที่3 ต่อไปครับ ข้อใดถูกต้องนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักบรรทุกของรถพ่วงของรถพ่วงนะรถพ่วงคืออะไรคือลูกที่เราเรียกกันนะครับลากลูกลากลูกกันนะครับ ข้อที่1นะครับ น้ำหนัก รถรวมน้ำหนักบรรทุกนะครับบางส่วนจะเฉลี่ยลงเพลาของรถลากจูงครับ ข้อที่2น้ำหนักรถนะครับน้ำหนักบรรทุกนะครับทั้งหมดจะลง เพลาล้อสมบูรณ์ในตัวของรถพ่วงเองข้อนี้เก็บไว้ในใจนะครับ ข้อที่3น้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักบรรทุกบางส่วนจะเฉลี่ยลงเพลาล้อของรถพ่วงบางส่วนเฉลี่ยลงเพลานะครับนะ ปัดตกได้เลยข้อที่4น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกทั้งหมด จะลงเพลาของรถลากจูง นะครับของบรรทุกอยู่ในรถพ่วงนะครับ น้ำหนักจะเฉลี่ยลงเพลาของรถลากจูงไม่ได้นะครับ โอเคข้อนี้เลยต้องตอบข้อที่2นะครับ น้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุกนะครับทั้งหมดจะเฉลี่ยลงจะ ลงเพลาโดยสมบูรณ์นะของตัวรถพ่วงเองนะครับคำตอบข้อ2นะ ต่อไปครับสิ่งสำคัญที่ผู้ขับรถลากจูงรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงครับต้องรู้คือข้อใด ครับสิ่งที่สำคัญนะที่เราจะต้องรู้กันนะครับพนักงานขับรถทุกคนนะครับข้อที่1ความสามารถในการบรรทุกนะครับและการใช้งานของระบบห้ามล้อ สิ่งสำคัญไหมสำคัญนะครับ2อู่ซ่อมรถ ไม่น่านะครับข้อที่3ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิตนะครับเราจะไปต้องไปรู้ไหมว่า ค่ายไหนค่ายไหนอยู่บริษัทตั้งอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ไม่จำเป็นนะครับข้อที่4สถานที่ซื้ออะไหล่ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของช่างและนะครับว่าเขาจะไปซื้ออะไรที่ไหนมาเปลี่ยนให้เราเนาะนี้ข้อนี้เลยต้องตอบข้อที่1นะครับตอบข้อที่1นะครับความสามารถในการบรรทุกและการใช้งานในระบบห้ามล้อนะครับ โอเคข้อต่อไปครับ ในการบรรทุกเสาเข็มงานสร้างนะครับหรือท่อนซุงที่มีความยาวมากๆนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับงานและเกิดความปลอดภัยในการขนส่งนะครับ เราต้องใช้รถตามข้อใดครับ ข้อที่1ครับรถ10ล้อ ข้อที่2รถลากจูงรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ข้อนี้เก็บไว้ในใจเลยนะครับ ของเขาโจทย์ก็เป็นท่อนซุงยาวเนาะอันนี้ก็น่าจะขนได้ครับมาดูข้อ3ก่อนรถสาลี่รถสาลี่นี่เล็กมากเลยนะครับข้อที่4รถที่ใช้ในงานเกษตรวันนี้ก็ไม่สมควรมาบรรทุกเสาไฟฟ้าบรรทุกท่อนซุงนะอันนี้ก็เลยเหลือข้อเดียวเลยครับก็คือข้อที่2ก็คือรถลากจูงรถกึ่งพ่วงบรรทุกวัสดุยาว ตอบข้อ2เลยโอเคข้อต่อไปครับ มาข้อสุดท้ายนะครับข้อ30นะครับ ในการเบรกอย่างรุนแรงมีผลต่อรถลากจูงรถพ่วงอย่างไร ในการเบรกอย่างรุนแรงครับมีผลยังไงครับต่อรถลากจูงรถกึ่งพ่วงนะครับข้อที่ 1ทำให้อุปกรณ์ต่อพ่วงชำรุดได้ ข้อนี้เก็บไว้ในใจนะ ข้อที่ 2ทำให้หยุดรถได้อย่างปลอดภัย ครับข้อที่ 3ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ไม่น่าเกี่ยวกันเลยนะเครื่องยนต์ไม่เกี่ยวกับตัวลากจูงนะข้อที่ 4ช่วยยืดอายุการทำงานของเบรกข้อนี้ก็ปัดตกไปเลยครับทีนี้ข้อนี้เลยตอบ ข้อเดียวเลยคือข้อที่1นะครับทำให้อุปกรณ์ต่อพ่วงชำรุดได้นะครับ โอเค จบแล้วนะครับข้อนี้ โอเคครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการติวข้อสอบนะครับรถเพื่อการขนส่งชนิดที่3รถลากจูงนะครับพร้อมเฉลยพร้อมคำตอบนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับก็สามารถสอบผ่านได้ง่ายๆนะครับวันนี้นะครับ ครูเบิร์ตก็เห็นเวลาเป็นสมควรแล้วนะครับ ครูเบิร์ตขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ